สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับผม บรรยากาศ บ่ายสามโมงครึ่งโดยประมาณครับพี่น้องครับอยู่ที่นวนครมื้อนี้ครับ อ่าทางเข้าไปไททานีครับอยู่หม่องเก่าข้างปั๊มปตทเด้อพี่น้องเด้อมากันม่วนๆกันหลายๆครับพี่น้องมาเตยเสด็จน้ำกันมื้อแลง น้องฮักแพง น้องฮักแพงมาทางใด อีหลากินข้าวเด้อ
ซื้อกับเขาวมาแล้วพี่น้อง
เป็นจังใดแน่อีหลาสองมื้อแล้วไปนั่งไสนี่
ครูเบียร์ จ้า
ครูเบียร์นี่เงินแมันบ่
โอ้ยอย่าว่าครูเบียร์เถอะจ้า หนานี่บ่ได้หรอก <laughs> พ่อมันคือว่าหลาคู่
ปังเด้ล่ะ
แต่หลาเรียนคณิตศาสตร์หลากับบวกลบคูณหารบ่ถึง
เฮ้ยคายออกขึ้นอยู่ คายออกขึ้นอยู่ดิล่ะไอ้เลี้ยวไปจะได้ชักหน้ากลับใจ
ฮะ
ไอ้เลี้ยวไปสิไอ้จังฮะ
ผู้ใด
เนี่ยย่ำขึ้นเวที
เอาจี
คายออกขึ้นอยู่ เหลี่ยมยำหยาบอยู่ทางหลังมานี่
อีหลังเดือบยำๆเอาจี
คายออกขึ้นเด้หน้า
สงสัยหลาใส่อันซิมือไร มันเถื่อกันตกแก่น่าจะ
<laughs> ไอ้ไอ้ไอ้แต่ไอ้ก็คายออกท่านขึ้นอยู่ยังเหยอะอยู่เลย <laughs> เยิ้มอยู่
เอา
ต่อไปยกคู่น้ำบ่ออาทิตย์ละอาทิตย์ว่าปิดบ้องมายกคู่น้ำบ่อเด้อป่ะนะ
เออยกน้ำเหล้าเนี่ยไอ้
แม่นสิไปยกอยู่เอาอีพ่อ
พอ
อยู่น้ำเหล้าเด้ นั่งกินข้าวน้ำเหล้าซุมื้อซุเว็นไปพ่อเลยก็เลยว่า พ่อผมยกคู่น้ำไม่เด้อดอกมาติล่ะป่ะนะ มายกน้ำพ่อ
ไอ้น้ำหาออกคือกันนะ
ปิดวงมันจะมายกว่าไง
พอละยกออกน้ำเนี่ย
ไม่ยุ่งกูเถอะ
ยกน้ำอีพ่อ
ยกบ่ยกน้ำพอละ ยกน้ำเนี่ย
กูเปอเปอเปอปลาอยู่
บ่เป็นหยังดอกซึ่งพอสิจื้อก้อนลำบ่ค่อยได้เนาะ <laughs> พ่อมื้อนั้นพ่อลำเรื่องอันพ่อขึ้นผิดบ่ <laughs> ก้อนลำ
บ่ได้นัดหมายเด้นะว่าสิว่าเองเอาก็สลับกันมือต่อมือเนาะไอ้
ลำอันเขาลำเรื่องหยังก่อนนะ
มื้อนี้เขาสิรำเรื่องหยังอีกมื้อนี้
เขาลำเรื่องงอปลาบ่เพิ่นไปขึ้นนั่น
บ่ได้จำปาแท้ๆล่ะผมว่าเพราะว่าคันเดียว
หยังก่อนนะ
แขกรับเชิญก็หลายแหมนี่แหม
สิยกไข่อ่อนน้ำเราเนี่ยล่ะ
เพิ่นสิมายก
อือ
ยกคือกันเอาก็ชุดเขียวเด้นะชุดได้ชุดของอ้ายเด้นะไป
เอาติ
มินิอะ
เอาบ่
ชุดเขียว
ของเราบ่
แม่น
เออเนาะ
ชุดพ่อพญาเด้
พอพะยามกับสิเก่าๆจักหน่อยดอกสุดเก่าคือคนล่ะมันดนล่ะเนาะ เราพอเนาะ
ชุดอื่นใส่บ่ได้เนาะ
แต่ว่าหน้าบ่เหียนเด้อล่ะ
เออ
แต่ว่าหน้าบ่หลอกเด้อ
ถือแล้วกัดแล้ว
ดังหรอก
หน้าหลอกหัวแต่เช้าอีหลี
เด้
เมียน
เป็นหยัง
เป็นเดือนพุ่นไอมันแพ้ก้าวแล้วบัดนี้มันก็เลยเหมือนว่า
กาวทาหน้าเอ้า
ก้าวตีคนตา
โอ้
มันแพ้แล้วบัดนี้มันหลอก
อ้ายล้างออกจะอยู่ตาหยังตานี่เห็นบ่
แม่นบัดนี้มันหลอกด้นมันบ่หายจักเทื่อแหม แล้วได้หลอกมาบัดนี้ที่แรกเป็นอยู่นี่ลามมาดัง
อ๋อมันคือหลาบไปซั่น
ลามมาใต้ตาหืม
มันแพ้กะ
อืมมันแพ้
มันแพ้คักเด้
แพ้ บัดนี้ต่อจักมันแพ้อิหยังต่ออิหยังแหน่แต่ว่าข้อยละบ่กล้าบ่กล้าออกกล้องไผเลยข้อยอยากอายแหมมันเป็นคราบคือจั่งคล้ายๆเคยได้เคยเห็นสะเก็ดเงินแหน่
อ๋อ นี่แหละคนแพ้ ไอ้ไม่ไหมไอ้ไม่ไอ้ไปใส่รองพื้นอิหยังหออิหยังบ่
เออ
เพียสิวขึ้น สิวขึ้นจนแบบต้องได้ไปหาหมอ
แม่นลางเทื่อมันแพ้ก็แพ้แรงอีหลีเดะ
หมดแต่เซาตัวนี้มาเปลี่ยนอันใหม่
หนูล่ะบ่บ่เคยหน้าลอกจักเทื่อใช้ครีมหยังก็ช่างเป็นคนที่แพ้แพ้ยากแล้วก็นี่แล้วบัดนี้มันแห้งรึจั่งใดบุมันคล้ายๆสะเก็ดเงินแหมอะคันว่าผิวแห้งมันก็ต้องลอกแบบธรรมดาแม่นบ่ลอกแบบนั้นก็เคยลอกแต่อันนี้มันเป็นแบบว่า เป็นเคิร์ฟแบบชั้นๆๆๆน่ะอ้าย
หึ
เอาออกอันนี้ก็ยังอีกจั่งซี้แหม เออมันเป็น
มันเป็นขอบเป็นเขิบเลยบ่
เป็นเคิร์ฟเป็นเคิร์ฟน่ะที่มันปึกๆแผ่นๆน่ะ
อ๋อมันเป็นหยัง มันแพ้ตัวน่ะ
คล้ายๆฟีลคล้ายๆแบบว่าอ้ายเคยเห็นรังแคที่มันเป็นปึกแผ่นๆบ่
อือ
แบบนั้นแหมแล้วมันเป็นอยู่คิ้วน่ะ
อือ
คันบัดนี้อยากเกาบัดมันยามแต่งหน้า
โอ้ยอย่าเกาเด้อ แพ้อังลำ
บัดนี้ยามหนู
ดีครับ
ยามหนูสิแต่งหน้าแหมอ้ายหนูก็ต้องเอาแหนบมาดึงเดะ
ดิ
เอาแหนบมาดึงออก
เด้
ดึงออกบัดนี้พอล้างหน้าแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่แหม
เอา
มันก็มีมันก็มีตลอด
เศร้าแล้วนะสิเนาะ
แต่ว่าพี่ออมแอมพี่เอ้ยป๋อมแป๋ม
เอาหมอนมาไหม
เพิ่นให้เพิ่นให้อั่นเพิ่นให้ครีม อิหยังมาทานี่ล่ะ เอฟ ซี เอามาให้เพิ่นเหลือครึ่งกระปุกเพิ่นก็เลยให้หลามาใช้
เด้ เศร้า
ไคแหน่ขึ้นจนว่านี่
พอแหลมถ่าย
บ่
เออ
คลิปสู่
มีเลย
ฮะ
พอแหลมถ่ายคลิป
คือยังว่าผมไม่ใช่
ไผ
พอเด้อขอเอ้ย
ใส่
พูดน่ะ
โอ้ยพอแล้วถ่ายคลิป เออ
ไผล่ะเล่าแหมคือยังเห็นเนาะ
ป้าถ่ายคลิปมืด
มาถ่ายข่อยแหน่
ไปอ้ายปาไปถ่ายเพิ่นเอาก่อน
ถ่ายข่อยแหน่ข่อยอยากออกช่องเจ้า
เราอยู่ไสล่ะ
แล้วถ่ายคลิป หมูซูมือเมียเด้เมียใด
ค่ะพี่น้องคะเราจะได้ลำเพลิน Official วันนี้เราเจอมาแล้ว
โอ้ยคิวดอปเปิดไหมแม่
พามาเบิ่งสารคดี มาแล้ว
ไปไหมไปไหมลูกทายไหม
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
อย่านางทายลูกทายยาง
จบจบจบคลิปนี้ก่อนจบคลิปนี้คลิปต่อไปยังเกี่ยวเรา
ยาง
โอ้
ต้องยางทายตัว
โอ้ น้องกินข้าว
บ่มีกับบทายตัว ไม่มีโทรศัพท์ประสัน
เว้ยยูทูบเบอร์เสือเหลือง บ่ บ่มีบ่ไทยนี่ไทยทาง
อุ้ย ไอ้โซ่หนึ่งคนบอกแปดพัน
จะได้สิยางขั้นเพิ่นคือยางแล้วอะ
โอ้ไปทางไหนนะพ่อขึ้นมาทางพี่พ่อ
เป็นหยัง
เลือกขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเพิ่นล่ะ บ่ไทยเอาคนที่เอาเน้นเน้นสนามฟุตบอล
อุ้ยเราบอกเก่งมาละไอ้
อ่ายูทูบเบอร์
บ่แม่นว่า นคร
ฮะ
นวนคร
เอาพ่อคืออัน
นนท์ก่อน นนท์ก่อน
นคร
เป็นนาวะบ่
เออจ้าจ้า
โอ้ยูทูบเบอร์ครับพี่น้องครับ
โอ้พระเอก
ฝากช่องนะครับ
แซม แซมอยู่นี่นะนั่น
เออ
อ้าวยูทูบเบอร์ไหม
เออ
สารคดียังวะเนี่ย
เออ เท่ากว่า โกโซโกโซขับรถเลยนี่นี่
เออ มันเราบอกเก่งตัวเราคนละอยากไอ้
เนาะ
อันนั้น
บอกให้
คนเบิ่ง
จะเป็นรุ่น
พ่อเว้าเว้า
คนเบิ่ง
น้องอีกผู้นั้น
นี่แหละคนที่ติดตามหลาย
เออ
มันมันถือทางบ่นี่มันถือทางบ่
พี่พอ ถือบ่ถือแต่ว่ามึงกล้องหน้ากล้อง
โอ้ยพ่ออัน
เมื่อไงแน่
เออถืออยู่
ถ่ายคลิป
โอ้ยหน้าจอโทรศัพท์ก็จะเป็นไร
อัน จะว่าไป
พี่น้องเบิ่งเบิ่งหน้าจออีบ่เสียเราไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ที่ที่ได้ออกมาอยู่
เสียงเราก็บ่เปิดไอ้
เสียงก็ว่าเปิดจักใจถึงคนบ่ถึก
แสง
จะได้เนี่ยเห็นเด้
เปิดใช้ลานแสง
โอ้พี่น้องคะ
โอ้ย
นั่น
เพิ่นจะได้แนมเห็นเสด็จมืดปะคะ
ผู้หนึ่ง มหันมาในพวกโกโซโกโซขับรถนั่น
นั่นนั่นไทย
ปาดเปิดตัวยูทูบเบอร์หนา
ไทยน้อง
นี่จะเปิด
ไหม
แม่นยูทูบเบอร์นะไม่แล้วไม่บ่ไม่เนาะบ่ค่อยเห็นเราถ่ายจักเทื่อพุ่นข่อยแล้วเนี่ย
ไม่ก็บ่ไม่แต่หนานะน้องก็ไม่น้ำ
เออโอ
เด้ย้
ยมีการรำให้ฟังก่อน
เปิดละ
แม่นมาปีที่ซอกซ้ำ
เออ
อีหนาคำแข้งคน
เออ
วางไหนก็เอิ้นไหม
มากินข้าวเด้อจ้า
โอ้
โอ้นั่นเปิดกินข้าวกินน้ำพอ
ยลูกสาว ลูกสาว ผู้ต่อไปได้พี่น้องเนี่ย
<laughs>
เออ
ผู้ที่กระชูด
เออ
ลูกสาวลูกสาว ฮะ
เหรียญบ่ได้บ่
โอเลี้ยเหลนก็ได้ลูกลูกหลานลูกหลานเหลนหลอน
เออ มีคนเล่นหลอน
เออหลาน
ครับ
ลูก
กะหันกล้องใช่กัน
เออจักว่าอันกล่องเพิ่นแสงก็บ่เปิดแม่จักว่าเราถ่ายเอาอีหยังเออ
ครับ
เห็นบ่ล่ะวิบ่ได้เปิดบ่ได้
เออ
อืม
มันแบบว่าเลื่อนลงเปิดแสงให้เราบ่ได้เนาะ
โอ้ยแบตไอสิเบิดแล้วบ่นี่ตาย
สมบักตำคือหอมไม่ห่วยแต่สมบักตำ
เอาเบิ่งเด้อวิธีการเว้าเราเด้อ
เอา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 
อืม โอ้ดีคนเบิ่งดีดิ
อืมเราเว้าดีดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้แม่งว่ะยูทูบเบอร์หน้าใหม่ไหม
นี่นาพากันมาแต่ใส่เม็ดตะกี้นี่
เออนั่นถามแล้วถามแล้วถามแล้ว
หน้าเป็นตะกี้
สัมผัสแล้วสัมผัสแล้ว
ไปซักผ้าไปซื้อตำบักหุ่ง
เออ
ตำบักหุ่งซื้อหมดนี่
อืม
เออ
คันตำ
<laughs>
ตำเองบ่หอมปานนี้ ซื้อแล้วหอม เขาเอาแป้งนัวใส่น้ำเอา
อัน
แป้งข้านาใส่น้ำ
คุณค่ะอันเพิ่นทาย
ครับ
นี่นา
ตั้มบักฮุงแต่
อ่ะคลิปนี้ฝากพี่
กินข้าว
ว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่ทายเผือกบักฮุง
น้องไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อนะครับเดี๋ยวเราสิเดี๋ยวแซมไปถ่ายคลิป
อายุสิบ
พี่น้องฮักแพงให้เบิ่งครับ
พี่น้องคะบรรยากาศกินเขา
เป็นน้อง เป็นน้องอี
ครับผมขอบคุณอ่าพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามด้วยครับเด้อเดี๋ยวเราไปติดตามยูทูบเบอร์คนใหม่ก่อนครับ เดี๋ยวนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
แต่ว่าความสวยความงามเบิ่งเอาพี่น้อง
เราถ่ายเบี้ยง